สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับเวลาดีๆ4 ทุ่มตรงอย่างนี้แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Act Channel ครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้เรายังคงตามติดกันต่อนะครับกับภาพบรรยากาศการเข้าห้องอัดเสียงเพลงรักของฉันนั้นคือเธอบทเพลงรักแทนความรู้สึกดีๆของพวกเขาเหล่าเดอะสตาร์ที่มอบให้กับแฟนเพลงซึ่งเพลงเพลงนี้นะครับอยู่ในอัลบั้ม 10 Years of Love บทเพลงรักจากเดอะสตาร์ครับบรรยากาศการเข้าห้องอัดเสียงในวันนี้จะเป็นอย่างไรและจะมีเดอะสตาร์คนไหนบ้างเราไปตามติดกันเลยครับ
Love is all around you, Love is all around me รักฉันจะอยู่กับเธอทุกนาที Love is all around you, Love is all around me ความรักจะคงอยู่ไปตลอดกาล Love is all around you, Love is all around me รักฉันจะ Love is all around you, Love is all around me.
สวัสดีครับ ผมตั้มวราวุธครับ รู้สึกดีใจ ว่าตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเดอะสตาร์นะครับผมแล้วก็ได้เป็นหนึ่งใน 40 กว่าชีวิตที่ได้มาร้องเพลงนี้กับ รุ่นพี่เดอะสตาร์หลายๆคนนะครับผมแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย การเป็นเดอะสตาร์เนี่ยมันคือพวกเราคือมีหน้าที่สร้างความสุขสร้างเสียงเพลง เหมือนกัน แล้วก็วันนี้ได้มาทำสิ่งดีๆร่วมกัน ได้มามอบความสุขผ่านเพลงเพลงนี้ร่วมกัน ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่า ประทับใจมากๆครับ
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
สำหรับท่อนที่ตั้มรับมอบหมายนะครับ คือท่อนที่ร้องว่ารักฉันจะอยู่กับเธอทุกนาทีร้องกับเรืองฤทธิ์ครับผม <laughs> ร้องกับพี่ฤทธิ์นะครับ ซึ่งแนวเสียงก็โทนเสียงใกล้ๆกันนะครับผมแล้วก็เป็นท่อนที่ผมรู้สึกว่ามันอบอุ่น รักฉันจะอยู่กับเธอทุกนาที ก็คือหมายความว่ารักของพวกเราก็จะอยู่กับเพื่อนๆเดอะสตาร์ทุกคน แล้วก็ยังจะอยู่กับคุณผู้ฟังและก็แฟนคลับทุกๆคนตลอดไปนะครับผมก็น่ารักมากๆครับก็เดินทางมากว่า 10 ปีแล้วนะครับสำหรับรายการ The Star สร้างคนคุณภาพมากมายหลายคนสร้างให้เด็กคนคนหนึ่งก้าวมาอยู่ในวงการบันเทิง มาประสบความสำเร็จในชีวิต และก็เดินในเส้นทางที่รัก และก็ มาพบเจอกับพี่ๆน้องๆ The Star มาพบเจอกับแฟนๆที่น่ารักทุกคนที่คอยให้การสนับสนุน คอยฟังเพลงของพวกเราอุดหนุนเพลงของพวกเรานะครับผมซึ่งขอบคุณมากๆขอบคุณรายการ The Star ขอบคุณพี่บอยถกลเกียรติที่สร้างรายการดีๆให้พวกเรามายืนอยู่ตรงนี้และสร้าง ความรักความสามัคคีในครอบครัว The Star และความรักที่เรามีต่อแฟนๆทุกคน ถ้าไม่มีพี่บอยผมว่า เราก็ไม่ได้เจอกันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ The Star ไม่ได้เจอกันแล้วก็ผมกับพวกคุณแฟนๆทุกคนก็ไม่ได้เจอกันวันนี้ผมรู้สึกว่าโชคดีและภูมิใจทุกครั้งที่ ได้ชื่อว่าตั้ม The Star ครับ
Love is all around you. Love is all around me. Love is all around you. Love is all around me.
สวัสดีครับ ผมดิวเดอะสตาร์9ครับผมหรือดิวณัฐพงศ์ครับผมความรู้สึกที่มีต่อเพลงนี้นะครับ พอได้ฟังครั้งแรกก็ คือ มันเหมือนแบบ ต้องขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนนะที่ยังเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผม
Love is all around you. Love is all around me. Love is all around you. Love is all around me.
ก็10 ปีมาแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ยังรักพวกเรานะ พวกเราก็เลยมอบเพลงนี้ไปให้ทุกคนนะครับผมเพื่อตอบแทน กับการที่เราได้แบบได้มาเจอกันได้มารักกันนะครับผม
Love is all around you. Love is all around me. Love is all around you. Love is all around me. Love is all around you. Love is all around me. ความรักจะคงอยู่ไปตลอดกาล
สวัสดีค่ะแบมบี้เดอะสตาร์ค่ะ เพลงนี้ก็ไม่ยากค่ะ แต่ว่าใช้เหมือนความรู้สึกช่วย แล้วก็คีย์นี้เป็นคีย์ปกติแบมบี้เลย เป็นคีย์แบบว่า สูงของผู้ชายต่ำของผู้หญิงเงี้ยค่ะก็ลองสบายๆ แล้วก็ใช้ความรู้สึกช่วยอย่างเดียวเลยค่ะ
ความรักจะคงอยู่ไปตลอดกาล
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเดอะสตาร์ที่สร้างรายการดีๆ มาให้คนที่มีฝันนะคะ ถึงแม้ว่า ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะแบบเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ใช้นามสกุลเดอะสตาร์ก็ขอบคุณจริงๆที่เปิดโอกาสให้เด็กคนหนึ่งอะค่ะเข้ามาทำตามความฝัน แล้วก็ได้เหมือนเปิดโอกาสในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านร้องเพลง ด้านการแสดงพิธีกรหรืออะไรต่างๆ ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่บอยถกลเกียรตินะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่จิ๊บพี่หนุ่ยพี่มอสนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนเลย แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆในเดอะสตาร์ทุกๆรุ่นนะคะ พี่ๆก็เป็นกันเอง แล้วก็คือมีอะไรก็แบบบอกกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอดเลย ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาอยู่กับคนที่มีฝันเหมือนกันช่วยเหลือกันค่ะ
ช่วงหน้าหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์พี่ใหญ่จากบ้านเดอะสตาร์ชวนแก๊งรุ่นน้องเดอะสตาร์มาร่วมกันขับร้องบทเพลงรักแทนความรู้สึกดีๆ รักของฉันนั้นคือเธอด้วยละค่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงกลับมาติดตามกันค่ะ
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิม รักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน Love is all around you Love is all around me รักฉันที่อยู่กับเธอทุกนาที
สวัสดีครับ ผมบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วนะครับ หรือบี้เดอะสตาร์รุ่นที่ 3 ครับโหวันนี้รู้สึกว่า ดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากๆเลยนะครับ ที่ได้ร่วมกับโปรเจกต์ที่ผมรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากๆนะเพราะมัน รวม 10 ปีเดอะสตาร์แล้ววันนี้เราเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ ที่ได้ร้องเพลงนี้ผมว่ามัน เป็นอะไรที่พิเศษแล้วก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เราก็ไม่คิดว่าจะมีโปรเจกต์นี้มาก่อนด้วยนะครับ แล้วพอได้เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยก็โห ดีใจครับ ดีใจมากๆครับ
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน Love is all around you Love is all around me รักฉันจะอยู่กับเธอทุกนาที
ก็ฝากเพลงพิเศษเพลงนี้ด้วยนะครับ รวม 10 ปี The Star แล้วนะครับ ก็จะมี นักร้องจาก The Star นะครับ ที่ทุกคนชื่นชอบหลายสิบชีวิตเลยนะครับ มาร้องเพลงนี้ร่วมกันนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ ฟังเพราะๆสนุกสนานนะครับ ความรักอยู่รอบตัวคุณครับ
Love is all around you. Love is all around me. Sorry ขอโทษครับ Love is all around you. Love is all around me.
สวัสดีค่ะ ดีค่ะ ดีลิเลียอัลฟอร์ดหรือว่าดีเดอะสตาร์9ค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ไม่คิดว่าแบบในชีวิตหนึ่งเนี่ยจะมาเป็นส่วนหนึ่งของเดอะสตาร์ได้ เพราะว่าเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบดูโทรทัศน์ที่บ้านแล้วก็แบบเฮ้ยอยากเป็นจังเลยแต่จนวันนี้แบบว่าครบรอบ10 ปีแล้วเนี่ยแล้วเราก็ได้เป็นหนึ่งในคนที่มีโอกาสได้ร้องเพลงนี้ด้วยก็รู้สึกประทับใจมากๆค่ะ
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิม รักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
ค่ะ ก็นะคะเราก็มีแบบว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะ ครั้งนี้ก็เป็นครบรอบ 10 ปีนะคะ ไงก็ขอฝากเพลงนี้ให้กับทุกๆคนด้วยละกันนะคะ จะมีแบบว่าพี่ๆศิลปินรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ ตั้งแต่เดอะสตาร์1จนถึงโอ้โห รุ่นปัจจุบันเลยทีเดียวนะคะ ก็มาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ ก็เป็นเพลงพิเศษมากๆเลยทีเดียว เพราะว่านานๆทีพวกเราจะได้รวมตัวกันไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะ
เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน Love is all around you. Love is all around me.
สวัสดีค่ะณัจจารีหรเวชกุลเชรีนเดอะสตาร์9ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ตอนแรกที่เขาบอกมาว่าเนี่ยจะมีการอัดเพลงนะที่เป็นแบบว่าครบรอบ 10 ปีเดอะสตาร์แล้วก็เป็นเพลงในวาระพิเศษอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเหมือนรุ่นพี่เดอะสตาร์หลาย ๆ รุ่นนะคะ มาร่วมกันร้อง แล้วเราเป็นเหมือนรุ่นน้องมาใหม่ แล้วเราก็ได้ร่วมด้วยเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิม รักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
ก็อยากจะฝากด้วยนะคะกับผลงานใหม่ของพวกเราค่ะ The Star ตอนนี้ก็มี The Star หลาย ๆ คนเลยนะคะ ที่มาร้องทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นใหม่อย่างพวกเรานะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามด้วยนะคะ กับเพลง 10 ปี The Star ค่ะ เป็นเพลงในวาระพิเศษด้วยค่ะ
มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิม รักเธออยู่ตรงนี้
สวัสดีครับผมอ้นกรกฎนะครับ ผมอ้นเดอะสตาร์9นั่นเองนะครับผมความรู้สึกของผมนะครับที่ได้ร้องเพลงรวม 10 ปีเดอะสตาร์เนี่ยคือแบบ คือเดอะสตาร์ครับคือมันมีมา10 ปีแล้วเนี่ย คือแบบ คือเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันครับที่ได้ทำ ร้องเพลงเนี้ยแล้วก็ จะได้มอบความสุขให้กับทุกๆคนคือมันเป็นสิ่งที่พิเศษจริงๆครับคือเราอยู่ ด้วยกันมา10 กว่าปีเงี้ยครับคือเราก็อยากจะมีอะไร เพลงสักเพลงหนึ่งที่ร้องรวมกันตั้งแต่ รุ่นหนึ่งจนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับก็ มากันเกือบทุกชีวิตเลยนะครับก็มาร้องขับร้องร่วมกันเพื่อที่จะให้ทุกๆคนได้รับความสุขจากตรงนี้ไปเพลงนี้เพราะมากๆครับผมลองฟังกันดูครับ
รักฉันจะอยู่กับเธอทุกนาที ความรักคงลงไปตลอดกาล
ในเพลงนี้นะครับเพลงพิเศษเพลงนี้นะครับก็ทำมาเพื่อกับทุกๆคนเลยนะครับที่ เพื่อเป็นการตอบขอบคุณสำหรับทุกคนที่ ครบรอบหนึ่งทศวรรษเนี่ยของพวกเราได้อยู่มาครบกัน10 ปีเนี่ยคือแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมอบให้กับทุกคนจริงๆครับ
ช่วงหน้ากลับมาตามติดสองหนุ่มสุดแสบกันฤทธิ์และพิธีกรรายการตามติดชีวิตดาว CanAtirut ที่มาร่วมกันถ่ายทอดความรู้สึกดีๆผ่านบทเพลงรักของฉันนั้นคือเธอด้วยค่ะจะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงหน้านะคะ
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายร้ายหรือดี
สวัสดีครับ ผมกันนภัทรนะครับผมก็ สำหรับความรู้สึกที่ได้มีโอกาสร้องเพลงรวมนะครับผมในเพลง10 ปี The Star ก็รู้สึกว่า มันมีความอบอุ่นมากๆครับแล้วก็รู้สึก ประทับใจในเนื้อร้องทุกๆคำที่ร้องออกไปเพราะว่าเนื้อเพลงเนี่ยพูดถึงความรักครับที่มันอยู่รอบๆตัวเราทั้งความรักที่ แฟนๆ The Star 10 ปีเนี่ยที่เขาติดตามเรามาตลอด10 ปีที่เขามีให้กับพวกเรา The Star ทุกคนรวมถึงความรักของ พวกเรา The Star นะครับที่เรายังคงคิดถึงแฟนๆทุกคนเสมอแล้วก็ยังคงรักนะครับผมในรุ่นพี่รุ่นน้องที่มีความเป็นครอบครัวของ The Star อยู่ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าพอเราได้ยินเสียงตัวเองร้องแล้วก็ได้ยินเสียงเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆร้องด้วยกันเนี่ยมันรู้สึกว่ามันคือครอบครัวที่อบอุ่นมากๆครอบครัวหนึ่งที่เราได้มาทำสิ่งดีๆร่วมกันใน10 ปีในการครบรอบ10 ปีครั้งนี้ครับผม
เดี๋ยว backing track อ่ะพี่ใส่ hi-hat ลงไปนับให้นิดหนึ่งไหมหมายความว่าพอ ได้ยินก่อนจะได้ยินเพลงนี้ใช่ไหมเอาปลอดภัยไว้ชัวร์แบบว่า ได้ยินเพลงเนี่ยก่อนจะได้ยินอ่ะ
พี่เล่
หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย
ถ้ามีอะไรที่มันหนากว่านี้ไหมเพราะว่าถ้าเล่นสดเวทีจริงนะไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินใช่ไหม เดี๋ยวส่งกองเลย
ถ้าเล่นสดไม่เป็นปัญหา
อ๋อมันส่งกองไม่ได้เพราะว่ามันเบามันจะลงเป็นโนตัวเดียว ไม่มันได้ยินเพราะว่ามันเงียบแล้วไง อยู่ที่ตรงนี้
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายร้ายหรือดี
ถ้าคุณได้ฟังเพลงนี้ได้ยินเนื้อเพลงนี้ตั้งแต่แรกคุณจะรู้เลยว่าความผูกพันความรักนะครับผมมันมีค่ามากขนาดไหนแล้วก็จะบอกว่า ทุกครั้งที่เรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้ฟังเพลงเพราะๆทุกครั้งที่เราได้ติดตามรายการ The Star มันคือสิ่งที่มันเหมือน มันเหมือนความผูกพันครับที่เราได้มาเจอกันที่เราได้ มามีวันนี้ด้วยกันแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้10 ปีแล้วแล้วก็จะบอกว่าในปีนี้นะครับผม10 ปี The Star นี้นะครับก็จะบอกว่า คุณจะได้เห็นความพิเศษต่างๆแน่นอนกับ โปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในตลอดทั้งปีนี้ครับผมก็อยากให้คนได้ติดตามว่า10 ปี The Star จะมีความพิเศษมากน้อยแค่ไหนแต่รับรองว่า พิเศษมากๆแน่นอนครับ
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
สวัสดีครับผมฤทธิ์เรืองฤทธิ์ครับก็วันนี้ก็ดีใจมากเลยนะครับได้มาอัดเพลงรวมนะครับ10 ปีของ The Star นะครับก็ดีใจที่ได้มาเป็นหนึ่งในผู้ที่ออกมาถ่ายทอดเพลงนี้นะครับเพราะว่าก็ดีใจที่ได้อยู่ในประวัติศาสตร์ของ10 ปี The Star นะครับวันนี้ก็แบบว่าเขาบอกว่ามี รวมกันทุกรุ่นของ The Star ตั้งแต่รุ่น1มาเลยนะครับก็มีฤทธิ์เป็นหนึ่งในนั้นก็วันนี้ก็บินมาจากขอนแก่นนะครับมาเพื่ออัดเพลงนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็ดีใจนะครับดีใจที่ยังมีเราอยู่ในนั้นอยู่ถึงแม้ว่าช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายหน้าหายตาไปอีกนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวรอดูฤทธิ์ในเพลงนี้แล้วกันว่าจะเป็นยังไงครับ
ความรักจะคงอยู่ไปตลอดกาล Love is all around you Love is all around me ความรักจะคงอยู่ไปตลอดกาล
10 ปีแล้วนะครับสำหรับเดอะสตาร์นะครับก็ ไวไหมอ่ะฤทธิ์ก็ว่า ไวเหมือนกันเพราะฤทธิ์ได้ดูมาตั้งแต่ปี1เลย นะครับก็ส่วนตัวฤทธิ์ก็เข้ามาตอนปี6นะครับตอนนี้ก็เป็น10 ปีเดอะสตาร์แล้วก็ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็อยากบอกว่าคือตอนแรกก็เป็นเราก็เป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งที่นั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านทั่วไปเหมือนกับทุกคนเลยนะครับแต่ก็มีความฝันมีความอยากที่จะเป็นเหมือนกับ คนเหล่านั้นที่อยู่บนเวทีในรายการ The Star อะไรเงี้ยครับก็จนวันนี้ได้เข้ามาอยู่เป็นครอบครัวของ The Star จริงๆก็อยากบอกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจมากแล้วก็ คือ เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ก็ไม่น่าก็น่าเหลือเชื่อเหมือนกันที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับอยากบอกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากมันไม่ใช่แค่การทำงานมันไม่ใช่แค่การมาเป็นนักร้องหรือว่ามันไม่ใช่แค่การ มาทำงานอีเวนต์มาทำคอนเสิร์ตแล้วก็ทำเพลงจบๆไปนะครับแต่ว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็น The Star ด้วยกันทีมงานหรือว่าคนที่คอยดูแลพวกเราเนี่ยคือเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันอยู่ด้วยกันมามีไหนก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันมีอะไรก็บอกกล่าวกันมีอะไรก็ตักเตือนกันอยู่ตลอดนะครับก็เป็นเหมือนครอบครัวก็ทำให้เรียนได้เจอกับ สังคมอีกสังคมหนึ่งซึ่งเป็นสังคมที่อบอุ่นมากนะครับก็อยากจะบอกว่า อยู่เดอะสตาร์มาปีนี้ก็เป็นปีที่4แล้วนะครับก็อยากบอกว่า รักเดอะสตาร์มากนะ <laughs> ก็อยากให้เดอะสตาร์อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับแล้วก็อยากให้ อย่าลืมฤทธิ์ด้วยนะครับถึงแม้ฤทธิ์จะไปเรียนก็เก็บฤทธิ์ไว้ในใจของเดอะสตาร์ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน ฉันจะให้ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
ได้เห็นภาพบรรยากาศการเข้าห้องอัดเสียงเพลงรักของฉันนั่นคือเธอของเหล่าเดอะสตาร์กันไปแล้วนะครับงานนี้เรียกว่าแต่ละคนรู้สึกภูมิใจและก็ดีใจมากๆส่วนตัวแคนเองนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆเช่นกันที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบทเพลงรักแทนความรู้สึกดีๆเพลงนี้ครับส่วนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าเกิดอยากจะเก็บเพลงนี้ไว้ฟังสามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ดอกจัน123 5009และกดโทรออกนะครับและตอนนี้ครับมิวสิกวิดีโอเพลงรักของฉันนั่นคือเธอที่เป็นการรวบรวมเหล่าเดอะสตาร์50 คนตอนนี้สามารถชมกันได้แล้วยังไงติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางรายการของเราได้นะครับเข้า Facebook search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษกดไลค์นะครับก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกในแฟนเพจของเราได้แล้วครับตอบคำถามทาง SMS นะครับคุณผู้ชมสามารถส่งมาได้ที่หมายเลข 4642555 นะครับแล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งออกอากาศซ้ำตอนเช้าครับ 6 โมงครึ่งถึง 7 โมงเช้าวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับแต่เราจะลากันด้วยเพลงเพลงนี้ครับ รักของฉันนั้นคือเธอรักเสมอทุกนาทีรักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน